สวัสดีครับนะ เราอยู่ในช่องพันเหมือนเดิมนะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับนะ 1.17 นะ อย่าบอกว่าปลอมนะ เห็นเปล่านะ 1.17 ดูให้ดี เนี่ย Minecraft เนี่ย กดไปในนี้ ไม่ใช่ของปลอมนะ หน้าปกไม่ได้เป็นแบบนี้ มา โอเค รีบดาวน์โหลด โอเคมา ฆ่านกหน่อยนะ นั่งเก้าอี้สบายไหม นั่งเก้าอี้สบายไหม ไปจากตรงนั้น ไป